เงินเฟ้อสูงหรือต่ำส่งผลกับกระเป๋าเงินของเรายังไง เงินเฟ้อเนี่ยตามคำนิยามของธนาคารแห่งประเทศไทยระบุไว้นะคะว่าคือการที่ราคาสินค้าและบริการเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งสาเหตุสำคัญของเงินเฟ้อมาจาก 2 ส่วนด้วยกัน cost push ต้นทุนของราคาสินค้าขยับสูงขึ้น demand pull นะคะมาจากความต้องการซื้อสินค้าแล้วก็บริการเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น เงินเฟ้อที่สูงขึ้นก็แปลว่าราคาข้าวของที่เราจับจ่ายใช้สอยแพงขึ้นนั่นเอง ถ้าเราเคยซื้อข้าวจานหนึ่ง50 บาท เงินเฟ้อสูงขึ้นทำให้ราคาข้าวในขนาดเท่าเดิมเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 60 บาท เราต้องจ่ายแพงขึ้นเพื่อให้ได้สินค้าและบริการเหมือนเดิม หนึ่งในวิธีที่ควรจะทำก็คือการพัฒนาตัวเองให้เรามีศักยภาพในการทำงานที่สูงขึ้น รายได้ของเราจะได้สูงขึ้น 2 ก็คือให้เงินไปทำงานด้วยการลงทุนไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้ตราสารทุน และอย่างสุดท้ายนะคะ คือการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีให้คุ้มจะได้ลงทุนด้วย ได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วย